กสทช.สั่งถอนใบอนุญาต K4 ปมแชร์ลูกโซ่พร้อมจับกุมผู้บริหารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคนที่ใช้งานซิม K4 อยู่ตอนนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปครับ ถึงจะยังมีปัญหาอยู่ แต่ตอนนี้ทาง NT ยังอนุญาตให้ผู้ใช้งานยังใช้งานบนคลื่นของ NT ได้อยู่ครับ ส่วนมาตรการเยียวยาจะมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวคงต้องรอทางกสทช.เขาประกาศเพิ่มเติมมาอีกทีหนึ่งครับ แต่กับคนที่เสียหายจากกรณีแชร์ลูกโซ่ ตอนนี้ให้รีบไปดำเนินการแจ้งความจากนั้นก็ไปดำเนินเรื่องต่อที่ปปง.เพื่อขอทำเรื่องเฉลี่ยทรัพย์ก่อนเลยครับ คือกรณีของ K4 มันจะมีอยู่สองส่วนนะครับ หนึ่ง กลุ่มผู้ใช้งานซิมอินเทอร์เน็ต สอง กลุ่มเหยื่อแชร์ลูกโซ่ตู้เคที่ปันสุข ซึ่งความผิดของ K4 ในตอนนี้จะอยู่ในฝั่งของตู้เติมเงินครับ แต่พอโดนอายัดทรัพย์จากกรณีนี้ มันก็เลยส่งผลให้ใบอนุญาตถูกถอดถอนตามไปด้วย เพราะฉะนั้นสถานะของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ K4 ในตอนนี้ก็จะถูกยกเลิกการจำหน่ายไปโดยปริยาย อันนี้รวมถึงซิม Angel แล้วก็ซิม Devil ที่อยู่ในเครือก็ถูกยกเลิกไปด้วยเช่นกัน ถ้าเจอร้านไหนที่ยังขายอยู่อันนี้มิจฉาชีพแน่นอน อย่าหลงเชื่ออย่าจ่ายเงินซื้อไปเด็ดขาดนะครับ